สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกกันนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงตรง กาดน้อย
แต่ไม่จำกันไม่ได้แล้วนะ
นะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดกันเท่าไหร่นะคะ เช้ามาก เราต้องทำเวลา เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ เราจำเป็นต้องทำเวลา ต่อคิว ใครบอกว่าที่นี่คนเยอะ อากาศเย็นไหม อากาศเย็นไหม
อากาศเย็นมากเลยครับ
ตอนนี้ใส่เสื้อหลายชั้นมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เสื้อตัวนี้ก็หนามาก ตัวข้างนอกหนักด้วยนะคะ แล้วตัวที่สองอ่ะถือ แล้วตัวที่สองสีน้ำเงิน ตัวที่สามเสื้อไหมพรมตัวที่สี่ลองจอน <laughs> เยอะมากเหลือถุง ตอนนี้เราต่อคิวขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ
โอเค
เราต่อคิวอยู่
โอเค ขออนุญาตไปก่อนนิดนึง
ตอนนี้มีแต่ทัวร์มีแต่คณะทัวร์
你你们在这边，你们在这边，中国人在ของเราแถวตอนลึกทางนี้
ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาหิมะมังกรหยกตอนนี้ผ่านเข้าเมืองเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกมาขึ้นรถอุทยานนะคะ
一个一二三，
ขึ้นรถอุทยานค่ะ ตอนนี้เรานั่งรถอุทยานนะคะกำลังจะขึ้นไปภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ แต่ตอนนี้ขึ้นไปล็อกแรกก่อน นี่เป็นคณะแรกเลย ทัวร์คันแรก รถไฟฟ้าคันแรก เออไม่ใช่คันแรกดีกว่าน่ากลัวเราแล้ว
尊敬的各位游客，您好，欢迎您乘坐玉龙雪山旅游景区观光车，请保管好随身携带的物品，
วันนี้ฝนโปรยนิดๆนะคะ
请勿携带易燃、易爆、危险品上车，请保持车内卫生，不要乱扔垃圾，祝您游览愉快。
นั่งรถกอล์ฟเพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้า นั่งรถกอล์ฟเพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้านะคะ อากาศ อันนี้หกโมง นั่นไงมองเห็นยอดภูเขาหรือเปล่าคะ โอ้ยหิมะ
เรียกว่า แปดโมงสี่สิบสี่สิบเนี่ยควรต่อคิวลงละนะครับผมนะแต่ถ้าใครจะลงก่อนมานั่ง coffee shop ก็ตามสบายนะครับผมนะ โอเค
ตอนนี้คือกระเช้านะคะ
มาจัดแล้ว
เช้า
这是明朝丽江第八代土司论功
เพื่อนบอกเลยนี่คือวิวนะคะ
เพื่อนบอกไว้
มาแล้ว
กลัวความสูงเนาะ
นี่ไงภูเขาสีทอง
โอเคมีเวียนหัวแน่เลย ใส่ครบหรือเปล่าคะเนี่ยพี่
ใส่ใส่เกินไม่เกิน
ใส่เกินใส่
ของให้ของมันไหม
อันนี้มันดอกอะไรดูเราสวยมากเลย
ช่วยถือเอาไว้กิน
เอาไว้กิน
ช่วยถือไม่ต้อง
ขายของขาย
玉龙雪山旅游索道是国内的精品旅游项目。索道基于海拔三千三百五十六米处，海拔四千五百零六米的雪山苔甸深入其中，雪山会展现给你奇花、树、雪海、冰川、草甸观赏雄丽的风景。
ยังไม่ได้ออกไป
请不要全部，每个雕像限制八人，请不要
กุหลาบสวยนี่อะไรนะพี่
做好后，雕像门将会自动关闭，请不要强行关闭或打开雕像门。
ท้องช่วยได้
乘客，我们诚挚建议您
คืนนี้มันก็นอนเป็นอิ่มมันเหมือน
นอนหลับทุกวันเลยนะ
กังวลนี่มันกังวลเวลา
เป็นไวด้วยวันนี้นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วที่ต่างๆที่ไม่หลับ
โอ้โหเสียงแตรทั้งวันทั้งคืน
ไม่รู้มีแบบนักหนา
อะไรนะ
ที่เวียดนาม ติดตลอด
อ๋อ
ไปครั้งแรกเวียดนามตายหาแล้วกูไม่ได้เข้า
อินเทอร์เน็ตยังเป็นสโตรกเลยอากาศ
ไม่เคยไปสักที
สปาสวยครับ
ใช่แล้วก็ได้
อยากไปอ่ะ
ไปสบายสบาย
先生们、女士们，前方即将到达索道上站，请您下车时携带好随身物品，有序下车。当前海拔四千五百
เปิดไปใช่ไหม
先生们、女士们，前方即将到达索道上站，请您下车。
ถึงแล้ว
เวลาเปิดออกเขาไม่หยุดนะเดินออกเอง
เช้ามาแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ไฟอ้าวมาถึงภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วนะคะ ที่ถ่ายตรงนี้ก่อนใช้เสื้อไปจะได้คนเยอะ บอกแล้วเราต้องใจเย็น เฮ้ยสวยจัง นี่นะคะภูเขามาถึงภูเขาหิมะ ตอนนี้มาถึงภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วนะคะ
เฮ้ย
ฮะ
ไปที่ถ่ายตรงนี้ก่อนคนน้อยอยู่
ไป ฝนตก ตอนนี้เรามาเจอกับหิมะนะคะ หิมะขาวโพลนหมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตายแล้ว หิมะหิมะ ลื่นเหมือนกันนะเพิ่งเคยเจอหิมะ นี่นะคะ อากาศเย็นมากเลย
เออเออเออถ่ายถ่าย ถ่ายตัวเลขเนี่ย
นู่นนู่นนู่นไงดีตรงนู้นก็ได้ไปนู้นป่ะ
ไหน
หนาวมากเลยค่ะ หนาวมากเลยหนาวมากเลยพี่มานี่เร็วพี่ไปถ่ายตรงนี้ก่อนเร็ว เสานี้ก่อนเพื่อนเลย อากาศเย็นมาก อ่าหนาวหนาวหนาว ตอนนี้หนาวมากๆเลยนะคะใส่เสื้อหลายชั้นด้วย ตรงนี้เสื้อสีขาวหนึ่งชั้น แล้วก็เป็นเสื้อสีน้ำเงินหนาๆอีกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็เป็น เสื้อไหมพรมหนึ่งตัว แล้วก็มี เอ่อรองจอน อ่ะไป ถือไป ไม่ใช่ตรงนี้มันจะถือแต่ของกินไปเราไปถ่ายตรงนู้น เย็นจัดเย็นจัดนี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลย ตอนนี้เริ่มจะชามือแล้ว ชามือแล้วนะคะ ชามือนี้แล้วค่ะไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่ามันจะกดกล้องไม่ได้ไปเดิน เราเดินเดินเดิน เออ
เดินไปตรงนี้หน่อย เดินไปนิดนึง ยังได้อยู่
ให้น้องน้องหน่อย
น้องถ่ายให้พี่บอยถ่ายให้
ให้มาเร็ว
นี่ค่ะ คนเยอะแยะเลยคนไทยเยอะมาก อันนี้จัดเต็ม มันเย็นจัดมากเลยอะค่ะ
อ่า
ใส่ถุงมือ
ทางลงจะอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมป้าย
ไม่ไหวแล้วถุงมือต้องมาแล้วค่ะ เย็นมือมาก
ไม่เราต้องถ่ายให้เห็นภูเขา
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้
เย็นจนปวด
จริงๆไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปใกล้กัน
ต้องใส่แล้วถุงมือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งใส่ถุงมือเดี๋ยวนี้ปิดปิดวิดีโอให้หน่อยสิปิดเลยปิดกล้องปิดสีแดง ออกออกจากหน้าจอ กดยังไม่จอชามือใส่ถุงมือดิ เอาแต่กดวิดีโอไหนจะไลฟ์สดให้ จะไลฟ์สดวิดีโอฉันจะไลฟ์เร็วๆไลฟ์สดเร็วๆเอากดวิดีโอมา
ทำยังไง ห้าองศา
อ้ายเย็นมือ
เย็นมือมาก
ตรงนู้นสวยมากเลย
ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
อ่ะ เอาโกยพร้อมกัน
กดแล้วเอา อ่ะปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนคนแรกมาถ่ายอยู่ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน อีกทีอีกทีอีกที อีกอีกอีก เอาอีกอีกปล่อยอีกไปปล่อยอีก เดี๋ยวไปตัดต่อ เห็นไหมสวยสวยมาก
เย็นมากแล้วนะคะมีน้ำมูกแล้ว
มาทริปนี้โชคดีมากเลยนะเนี่ย
เรามาได้เวลาเช้า
มาเช้าด้วยมาก่อนคนมีเยอะมาก
ขอออกซิเจนกันนะ ต้องพึ่งออกซิเจนแล้วล่ะตอนนี้
ถ่ายให้รูปหนึ่งที่มีออกซิเจน ป้ายเดียวเนี่ยสวย
เดี๋ยวนะ โอ้โหมือชาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่พี่เกียรติไปไหนแล้ว
เขียนไม่รู้
เดี๋ยวนี้ต้องใส่ถุงมือเดี๋ยวนี้ต้องใส่ถุงมือ
นี่นี่นี่ได้ละ
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไม่ได้ไง
ใช่ถ่ายรูปพี่ก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้ได้รูปออกซิเจนละ
ข้างนี้ โยนไปโยนหิมะหน่อยปะ
เออไปโยนหิมะอีกใช่ไหม
เดียว
สองสาวโยนหิมะ
โยนหิมะก่อน
โยนหิมะก่อนใช่ไหม
อุ้ยตอนนี้หมอกมาแล้วนะคะ มองไม่เห็นภูเขาแล้ว
ก่อนมองตรงนี้แหละ
ตอนนี้หมอกมา เอ้ย เราโยนช่วยก็ได้ไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเร็วเร็วโยนเลยโยนเลย
เดี๋ยวเราโยนช่วย
โอ้สวยมากสวยมาก
อ่ะโยนเดี๋ยวโยนช่วย
แล้วกุยหิมะเลย กุยอ่ะโยนโยนโยนเยอะๆโยนโยนโยน
มือชาหมดแล้ว
ดื้อสมีมาเขาไม่ขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องดึงคนนี้ขึ้นไปก่อน
มามามาขึ้นมา
ต้องดึงขึ้นไปก่อน
ไม่ไม่ก้อยไม่ไปหรือยังไง
เดี๋ยว
เอาเร็วเดี๋ยวใครขึ้นมา
ดู มีรูปเยอะเออ
ไอ้รูปเยอะเออธรรมชาติมาก
คุ้มเลยรอบนี้คุ้ม
คุ้มคุ้ม
ไม่ต้องไปสวิตแล้ว
ใช่ คุ้มมาก
ก่อนโควิดจะไปอยู่ นอนเลย เสียตังค์ไม่ได้ไป
เสียตังค์ไม่ได้ไป ชื่อส่งให้
ใช่ได้ใช่ได้ รูปนี้หล่อเลยดีดีรูปนี้หล่อเลยคุณบอย โอเค ปิดเริ่ม หิมะไหม นอนนอน นอนนอนอ่ะคุณบอยขึ้นหน่อยเออ ว้าว
ไม่ลื่น ไม่ลื่น
อ่าลื่นลงมาเลยครับลื่นเลยลื่นเลย ลื่นเลย
เดี๋ยว ส่งปีนขึ้นไปเลย
อู้ลื่นได้เนี่ย
เปลี่ยนเลยค่ะ
ตอนนี้เรานั่งรถไฟภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะเออไม่ใช่ ภูเขาหิมะมังกรหยกอยู่ด้านหลัง เราไปอะไรนะดี ไปทะเลสาบ
มังกรหยก
อ่า
รายการมังกรหยก
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว
เทสัมมังกร
ไม่ใช่สุริยันจันทรา
มันมั่วมั่วสองประเทศมันรวมกัน
เรานั่งรถกอล์ฟนะคะรถกอล์ฟก็จะเป็นแบบนี้นี่ สวย คือทิวทัศน์ พอดีเรานั่งด้านหลังนะคะเราจะเป็นคนดูกล้องก็จะเป็นเวียนหัวหน่อยเนาะ เราไม่นั่งหน้าเราเลือกนั่งหลัง อุ้ยอุ้ย ลมเข้าปาก ดูสวย นี่เป็นทะเลสาบ อืม ภูเขาสวย
รูปแต่งงานรูปแต่งงาน
จริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองด้วยสายตาเปล่านะคะ
สวยนะถ่ายรูปชุดแต่งงาน
จะสวยกว่าที่อยู่ในกล้องอีกนะคะ
รูปแต่งงานชุดแต่งงานเยอะเลย
เดินมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้ย ถ้าไม่นั่งรถกอล์ฟมาก็จะมาถ่ายเดินมาถ่ายรูปตามแบบนี้นะคะ โอเคถึงละเราไปถ่ายรูปกัน อุ๊บ คนเยอะมากเดี๋ยวนี้ถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวนะ ออก เดี๋ยวนะดีนะ มาเที่ยวข้างล่างนะคะ ภูเขายอดภูเขา มีน้ำสี turquoise ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคนที่เขา จะต้องเสียตังค์ขี่จามรี เผือกนะคะแต่นี่ ห้าสิบเนาะห้าสิบหยวนห้าสิบหยวนห้าสิบหยวน
ห้าสิบเหรียญ ห้าสิบเหรียญห้าสิบหยวน
ก็แต่คิวยาวเราก็เลยไม่นั่งดีกว่านะคะ กินข้าวหิวยัง ไปหาอะไรทานก่อนนะคะคนเยอะมาก
下一位
จริง
怎么的？
โอเคนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเรามารอชมโชว์จางอี้หมิงนะคะการแสดงของจางอี้หมิง
เป็นเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งครับสำหรับโชว์นี้นะครับมีนักแสดงมากกว่าเจ็ดร้อยกว่าคน
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยชีวิตหน้าในการที่
ใช้เวลาในการแสดงประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที
แต่ตอนนี้เรากำลังรอไป แดดร้อนมากเลย
โชว์ที่นี่ไม่ว่าจะฝนจะตกหรือแดดจะออก
พี่ดูให้หน่อย
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับก็ก็ก็เล่นนะครับต่อให้ฝนตกก็เล่น เขาจะไม่ไม่มีหยุด
ป้าถ่ายรูปเดี๋ยวของจริงมาในกล้องเนี่ย